ใหม่ ยาสีฟันดอกบัวคู่ สูตรฟ้าทลายโจร
รังนกดอกบัวคู่ เนื้อเยอะเต็มคำ อร่อยกลมกล่อมดอกบัวคู่ รังนกไทยยอดนิยมอันดับหนึ่งในประเทศจีน
มาไวใส่ใจ
ไม่มากเรื่อง ครบทุกประกันภัยรถยนต์จากทิพยประกันภัย
Talk of the Town ครับท่านผู้ชมฮะ วันนี้จะพาไปไหน พาไปดูทะเลที่บางคูรัด เห็นบอกว่านนทบุรีก็มีทะเลด้วย
นึกไม่ออกเลยอ่ะ
งงเลยใช่ไหมท่านผู้ชม ไปติดตามกันเลยกับนายกเล็กสายแฟชั่น แต่งชุดผ้าไทยเก๋ๆทุกวันครับเชิญชมเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับทิพย์และ Talk of the Town ในโครงการท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับนายกเล็ก โดยสมาคมเทศบาลนครและเมืองค่ะ วันนี้ทิพย์พาคุณผู้ชมมาปักหมุดเช็คอินอยู่ที่เทศบาลเมืองบางคูรัดจังหวัดนนทบุรีค่ะ และด้านหลังของทิพย์นี้ก็คือวัดเต็มรักสามัคคีค่ะ ซึ่งเป็นวัดที่ชาวบ้านให้ความสำคัญแล้วก็ให้ความศรัทธามากๆ ที่นี่มีเจดีย์ที่สวยงามมากเลยค่ะ แล้ววันนี้ทิพย์ก็มีนัดกับคนสำคัญของเมืองบางคูรัดเอาไว้ค่ะ เป็นใครนั้นไปพบกันเลยค่ะ แล้วตอนนี้ทิพย์ก็อยู่กับคนสำคัญของเมืองบางคูรัดแล้วค่ะ ท่านดรพิมพัชชาหยิมการุณ นายกเทศมนตรีเมืองบางคูรัดจังหวัดนนทบุรีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ท่านนายกสวยมากเลยค่ะ
กราบขอบพระคุณค่ะ
ชุดไทยจัดเต็มขนาดนี้
คือชอบใส่ผ้าไทย
อันนี้เป็นผ้าไทยอะไรพอจะบอกได้ไหมคะ
อันนี้เป็นผ้าสกลด้วยความที่เราเป็นประธานสตรีอำเภอ ของบางบัวทองด้วยเนาะรองประธานสตรีจังหวัด เราก็อยากจะอนุรักษ์ในเรื่องของอนุรักษ์ผ้าไทยไว้
มาถึงเมืองบางคูรัดทั้งที วันนี้นายกต้องจัดเต็มสถานที่ท่องเที่ยวของเมืองบางคูรัด
แน่นอนเลยค่ะ
ที่นี่ก็คือวัดเต็มรักสามัคคี
ใช่
มีที่มาที่ไปยังไงคะ
แต่ก่อนเนี่ยตำบลบางคูรัดเราไม่มีวัดเมื่อปี 2514 เนี่ยมีผู้ใจบุญนะคะ ชื่อคุณวัฒนา แล้วก็นางปลั่งนางปอดนามสกุลเต็มรักนะคะ บริจาคที่ดิน 13 ไร่กับ 2 งานกว่านะคะ พอสร้างเสร็จก็เลยได้ใช้ชื่อว่าวัดเต็มรักสามัคคีตามนามสกุลของผู้บริจาคที่ดิน เป็นวัดแห่งแรกของในเขตตำบลบางคูรัด
นอกจากนี้ล่ะคะมีวัดให้เราได้ไปกราบไหว้สักการะให้อุ่นใจอีกไหมคะ
มีค่ะเราในวัดพุทธภาวนาเนี่ย เป็นวัดที่จากสำนักสงฆ์แล้วก็เป็นวัดได้ไม่กี่ปีนี้อยู่ในชุมชนของชุมชนพุทธศาสามสิ่งที่จะเห็นก็คือความร่มรื่นเข้าไปแล้วก็เย็นสบาย
อืม เข้ามาในร้านว้าวมากเลยค่ะนายกค่ะ
ว้าวใช่ไหมคะ
ร้านเครื่องหนังเต็มไปหมดเลย
จะสังเกตดูคือเขา handmade
อืม
ทำ handmade เลยแล้วก็เป็นหนังแท้แล้วก็ดีไซน์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเพราะว่า
ค่ะ
ลูกสาวของพี่เขาก็จบดีไซน์มาโดยตรงค่ะ
ทางนี้โดยตรงเลยอืม
ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพจริงๆ
อืม
แล้วราคาก็จับต้องได้ด้วยตั้งแต่หลักร้อยยันหลักหมื่น
ค่ะ
เครื่องหนังทัศดานี้อยู่คู่กับทางเทศบาลมานานมากแล้วก็มีการดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ค่ะ
เพราะว่าเวลาเรามีงานมีคณะศึกษาดูงานจากที่ไหนก็จะได้ที่นี่แหละค่ะพี่ศูนย์กับพี่ตุ้มก็จะดูแลต้อนรับอย่างดีแล้วก็ใครเข้ามาก็จะว้าวเหมือนที่คุณทิพย์ว้าวเนี่ยแหละค่ะ
คือดูร้านเนี่ยเป็นร้านบุฟเฟ่ที่เป็นข้าวแกงแต่ว่าไม่ใช่ร้านข้าวแกงธรรมดาเป็นร้านข้าวแกงที่ใหญ่
ก็ ใช่ ข้าวแกงคนเมืองนะคะ
จัดเต็ม ข้าวแกงคนเมืองด้วย
คนเมืองบุฟเฟ่ราคาย่อมเยา59
ค่ะ
บาทอาหาร120
ค่ะ
ชนิด
120อย่างเลย
120 อย่างค่ะสำหรับนายกเมนูเด็ดคือผัดบัวผัดหน่อไม้นี่เมนูนายกเลยนะคะไก่ใต้น้ำเป็นเมนูโปรดของนายกนะคะ
อืม โอ้โหตอนนี้ล้าลานตามากค่ะคุณผู้ชม
ราคาที่นี่เนี่ยถ้าใส่ถุงเนี่ย30 บาทแค่นั้นเอง
30 บาท
30 บาทค่ะคือร้านนี้เขาทำมาเพื่อช่วยเรารัดเข็มขัดถ้ากินแล้วไม่หมด
ค่ะ
มันก็ต้องมีมาตรการเขาจะปรับ2 เท่า
วันนี้โชคดีมากเลยค่ะคุณผู้ชมได้มีโอกาสได้ตามท่านนายกเอมาดูโครงการดีๆแล้วก็เป็น CSR ที่ทางเทศบาลได้ทำโครงการกายอุปกรณ์ค่ะ
สังคมเราตอนนี้มันเป็นสังคมผู้สูงอายุเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะหนีไม่ออกในเรื่องของมีผู้ป่วยที่ติดเตียงหรือช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้วชุมชนของเราเนี่ยค่อนข้างเข้มแข็งโดยเรามีผู้นำท่านสท.เล้งเนี่ยแล้วก็สมาชิกของกลุ่มคนรักถิ่นเราเนี่ยค่ะช่วยในเรื่องของเรารับบริจาคจากลูกบ้าน
ค่ะ แน่นอนที่สุด ค่ะ
พอรับบริจาคจากลูกบ้านที่เขาอาจจะหายหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็นำไปส่งต่อให้กับคนที่ต้องการใช้ในชุมชน
ตัวผมเองก็เป็นประธานอสมตำบลบางคูรัดด้วย
ค่ะ
ก็เลยคิดเรื่องของการเอากายอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยมารวมไว้ที่นี่
ค่ะ
นะครับแล้วถ้าใครต้องการก็ให้มาลงชื่อไว้เราก็จะมีทีมงานไปส่งให้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะ
ค่ะพี่เล้งคะมีเคสไหนที่เป็นแบบเคสเสี้ยววินาทีที่ไปช่วยชีวิตประชาชนได้ไหมคะ
มันไม่ถึงกับเป็นเสี้ยวชีวิตแต่ว่าเป็นการประสานให้กับเขาอะนะเราก็จะช่วยประสานรถพยาบาลประสานรถของเทศบาล
เคสไหนที่นายกเอกประทับใจบ้างคะ
ถามว่าเคสไหนประทับใจคือส่วนใหญ่มันก็ประทับใจทุกเคสเหมือนเราได้ช่วยทุกคนได้ช่วยก็ยังให้กำลังใจคนทำงานคือไม่ว่าจะท่านสท.เล้งหรือทีมงานทุกคนที่มันเหมือนเขาได้ทำบุญทุกวันก็โครงการนี้นะคะเราทำมาจริงๆ16
ค่ะ
ปีแล้วนะคะก็เริ่มต้นจากท่านสท.เราก็สานต่อมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเป็นโครงการที่เราตั้งใจที่จะดูแลพี่น้องประชาชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
เป็นเรื่องน่ายินดีแล้วก็ดีใจแทนผู้ป่วยแล้วก็ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือทุกท่านจากเทศบาลรวมไปถึงนอกเทศบาลจริงๆค่ะ
เราก็แค่อาสามาเราก็อยากที่จะทำประโยชน์กับเงินภาษีของพี่น้องประชาชนนี่แหละค่ะมาบริหารให้มันตรงกับความต้องการพี่น้องประชาชนมากที่สุด
ค่ะ
แล้วก็ตอบโจทย์ว่ามันเกิดผลประโยชน์กับส่วนรวมมากที่สุด
ได้ยินว่านายกลงพื้นที่บ่อยมากในเรื่องของสาธารณูปโภคเนี่ย
อ๋อค่ะ
ดูแลเป็นอย่างดี
ตอนนี้อย่างมีเรื่องภัยแล้งเนี่ยเราก็จะมีในเรื่องของการขุดลอกคูคลองเราจะมีคณะรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์
สามารถร้องเรียนผ่านทางไหนได้บ้างคะ
ได้ทุกช่องทางค่ะโซเชียลก็ได้โทรศัพท์ก็ได้ซึ่งเบอร์โทรศัพท์ของนายกเนี่ยอยู่ในเพจเทศบาลเป็นเบอร์โทรศัพท์ตรง
ส่วนของเด็กเล็กล่ะคะเราดูแลยังไงบ้างคะ
คือเด็กเล็กเนี่ยเราจะมีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเทศบาลเมืองบางคูรัด
ค่ะ
ซึ่งก็เราก็จะมีนักเรียนอายุตั้งแต่2 ขวบถึง3 ขวบแล้วเราก็จะมีโครงการดีๆให้กับบุตรหลานของเราอะค่ะไม่ว่าจะเป็นโครงการซ้อมหนีไฟเพื่อให้เขาได้รู้การเอาตัวรอดโครงการว่ายน้ำเป็นเล่นน้ำได้นะคะก็สอนว่ายน้ำโครงการลูกเสือจูเนียร์ซึ่งโครงการนี้เราก็เป็นโครงการที่เราริเริ่มแล้วเราก็ได้รางวัล
ท่านนายกทำงานมา 12 ปีแล้วอะไรที่ท่านนายกคิดว่าทำให้ชาวบ้านประชาชนประทับใจแล้วก็ครองใจได้จนถึงทุกวันนี้คะ
เราพูดเสมอว่าตำแหน่งเป็นเพียงแค่หัวโขนตำแหน่งที่ประชาชนให้มาแค่เอามาทำงานรับใช้ประชาชนเพื่อจะนำบางคูรัดของเราสู่เมืองวิถีแห่งความสุขเท่านั้นเองค่ะ
แต่ว่าไม่ได้มีแค่เรื่องของการบ้านการเมืองอย่างเดียวที่นี่ก็มีดีเรื่องท่องเที่ยวเหมือนกัน
ค่ะ
พลาดไม่ได้เลยต้องไปที่ไหนคะนายก
หาดเติมรักค่ะ
เดี๋ยวนะคะ ได้ยินไม่ผิดใช่ไหมคะ
ไม่ผิดค่ะ
เที่ยวหาดเหรอคะมีทะเลเหรอคะนายก
ไม่ผิดค่ะ บางคูรัดมีทะเลค่ะ
อยากเห็นเลยค่ะนายกพูดจริงไม่ได้ตั๋วนะคะ
ไปกันค่ะ ไม่ตั๋วค่ะไม่ตั๋วค่ะ
ต้องตามนายกไปดูค่ะ ที่นี่นนทบุรีจริงๆเหรอคะเนี่ย
นนทบุรีค่ะบางคูรัดบางบัวทองนนทบุรีค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นคนในพื้นที่ไหมคะ
ทั้งในพื้นที่และนอกพื้นที่ต้องบอกอย่างนี้ดีกว่าแล้วก็นอกพื้นที่ก็จะเยอะด้วยโซเชียลสมัยนี้เนาะ
ค่ะระหว่างเดินทางเข้ามาเนี่ยก็คือมีร้านรวงแน่น
คนที่มาค้าขายส่วนใหญ่เป็นคนในพื้นที่
อยากให้ท่านนายกเชิญชวนคุณผู้ชมมาเที่ยวที่เมืองบางคูรัดหน่อยค่ะ
ก็อย่างที่บอกนะคะข้าวแกงคนเมืองบุฟเฟ่นะคะ59 บาทส่วนของดีอีกอย่างหนึ่งคือเครื่องหนังทันสุดานะคะนั่นเป็นโอท็อป6ดาวและที่สำคัญคือเรามีสถานที่เที่ยวไม่ใช่ที่นี่อีกก็อยากให้มาเที่ยวดูก่อนแล้วท่านจะรู้ว่าเมืองบางคูรัดของเรามีที่กินที่เที่ยวที่ไม่ต้องไปไกลเลยอยากเชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวกันนะคะ
คุณภาพครับเมืองจริงๆค่ะสำหรับเมืองบางคูรัดมาเที่ยวมาเช็คอินเมืองวิถีแห่งความสุขที่นี่เทศบาลเมืองบางคูรัดจังหวัดนนทบุรีค่ะวันนี้ทิพย์และท่านนายกเอต้องลาคุณผู้ชมแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้
ค่ะขอบคุณไว้ด้วยนะคะสมาคมเทศบาลนครและเมืองนั่นเองค่ะสัปดาห์หน้า Talk of the Town ค่ะพี่ทิพย์จะล่องใต้ไปเที่ยวกันตรัง
เออ